สวัสดีครับ ผมเจมส์เอฟเฟกครับ
สวัสดีครับ ผม จี เอ็ม ซันกีครับ
ครับขอต้อนรับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการจับฉลาก
อืม
สุ่มรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รับของรางวัลเป็นโน้ตบุ๊กจากทาง
ครับผม
MSI
ครับผม
นะครับ จากกิจกรรมลงทะเบียนเข้าร่วมงาน PBTC สองพันสิบห้า ปีนี้
อืมครับ
นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ เราเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยตั้งแต่
ครับ
ประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคมจนถึงวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการปิดการลงทะเบียนในในส่วนของการส่งชื่อผู้โชคดี
ครับผม ครับ อือฮึ
แต่ยังคงเล่นได้ถึงวันงานนะครับ
อืม
ซึ่งวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราจะคัดเลือกออกมาหนึ่งคน
ครับ
เพื่อรับของรางวัลเป็น Notebook MSI ตัว GE หกศูนย์ สอง คิว อี หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
อืม
นะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กรุ่นพิเศษเลยมูลค่ากว่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อืม
อันนี้เป็นราคาที่ทางเขาแจ้งมานะครับ
ครับ
คือราคาจะประมาณนี้หรืออาจจะ แพงกว่าหรือถูกกว่านี่ยังไงเดี๋ยวไปดูพนักงานอีกทีนึง
ใช
นะครับแต่ว่าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยที่เป็น
่
gaming เลยทีเดียวเพราะว่าทำเพื่อสำหรับ
อ่าเขาบอกว่า number one in gaming นั่นเอง
ใช่สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ
ครับผม
นะครับ โดยที่ MSI เนี่ยในงานนี้นอกจากจะนำโน้ตบุ๊กมาให้สุ่มกันแล้วเนี่ยเขายังนำเครื่องโน้ตบุ๊ก MSI เนี่ยไปตั้งที่งานด้วย
ครับ อ่า ที่จุดลงทะเบียนนะฮะ
ครับผมใครที่เข้าร่วมงานในในงานของเราเนี่ยจะมีโอกาสได้สัมผัสกับโน้ตบุ๊ก
ถูกต้องครับ
ระดับ top top ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย
อ่า
ที่งาน MSI ครับไปลองใช้งานกันดูเพราะว่าเขาต้องการจะโชว์ให้เห็นถึง
ครับ ศักยภาพ
ศักยภาพของเครื่อง
ใช่ครับ
ใช้งานได้ทั้งวัน
อืม
ทนทานภาพชัดกดง่ายใช้งานง่ายเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน
ถูกต้อง ใช่
PBTC วันที่หนึ่งสิงหาคม
ครับผม
นะครับและตอนนี้นะครับเราก็มีรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดที่ได้ได้รับมาจากการลงทะเบียนเข้างาน
ครับ อืม
จริงๆแล้วมีคนลงทะเบียนมาประมาณ สองหมื่น กว่าคน
ครับ
ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราต้องมีการกรองกลุ่มผู้ที่เข้าเล่นกิจกรรมนะครับเราก็มีการกรองตัดที่ว่าใครที่
ครับ อืมเพราะ เรามีเงื่อนไข
อ่า
เรามีเงื่อนไขที่ว่า
ใช่
ไอ ดี ที่ลงทะเบียนจะต้องยืนยัน
step หนึ่งมาก่อน
step หนึ่งก็คือยืนยันอีเมล
ใช่
นะฮะ อืม
ต้องเป็น ไอ ดี ที่ไม่ใช้การใช้เลขจริงไม่ใช่ ไอดีปั๊มไก่แล้วก็
ครับผม อ่า
ไม่ใช่ ไอ ดี ที่ไม่ได้มี Facebook
ถูกต้อง
นะครับดังนั้นเนี่ยการเล่นกิจกรรมเนี่ยก็เลยมีการพ่วงกับตัว Facebook เข้าไปด้วย
ถูกต้องครับ
เพื่อที่เราจะได้ตามหาชื่อผู้โชคดีได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งผู้โชคดีเนี่ยจะเราติดต่อคุณหลังจากจับฉลากไปแล้วนะติดต่อคุณไปทาง
อ่า
Garena Plus และ Facebook
ครับ ครับ
ให้คุณรอติดตามให้ดี
อ่าใครที่รู้ตัวว่าได้นี่เตรียมนะฮะตอบเราด้วย
แต่ตอนนี้เรา ใช่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่า
มาดูกันก่อนครับว่ารายชื่อที่ผมบอกว่าเก็บไว้เนี่ยเก็บในลักษณะไหนครับขอเชิญคุณสังกีหยิบกล้องให้ดูหน่อย
อ่าเดี๋ยว ขออนุญาตหยิบกล้องให้ดูฮะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาภาพ
เพราะว่าเราไม่สามารถดึงภาพขึ้นได้นะครับพอดีมันค้างนิดนึง
ขึ้นจอได้นะ ฮะ
คือนี่เป็น ไอ ดี ทั้งหมดนะครับอ่าอันนี้เป็นในส่วนของ
อ่า
ยู ไอ ดีส่วนของ
ครับผม
ไอดี อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็น list เฉยๆ
ครับผมอ่า
เลขที่เราใช้สุ่มคือเลขนี้
เลขนี้นะฮะ
เลขสีเขียวนี่นะครับ
เลขสีเขียวขอบด้านหน้าสุดเลยนะครับ คือเลขที่เราใช้สุ่มนะครับ
เขียวด้านหน้านี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าจะมีอยู่ทั้งหมด
อ่า
ที่ เก้าพั หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนล่างสุดเห็นไหมครับ
โอ้โหนี่ล่างสุดนะครับ นี่คือจำนวนของผู้โชคดีทั้งหมดที่จะได้ลุ้นสิทธิ์
เก้าหนึ่งเก้าสามนี่นะครับ
นะครับ
คือดังนั้นเนี่ยระบบสุ่มตัวเลขตรงนี้มันจะสุ่มออกมาสี่หลัก
ครับผม
นะครับและจะสุ่มและเลขที่สี่หลักเนี่ย
ครับ
ตรงกับใคร ตรงกับคนไหน
อืม
ก็รับโน้ตบุ๊กไปเลยนะครับ
ใช่
แล้วมาดูตัวหน้าจอการสุ่มตัวเลขกันก่อนกด enter หนึ่งครั้งอย่างนี้ครับ
นี่จะมีสี่หลัก
อ่ะ
ศูนย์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 
เดี๋ยวผมจะซ้อมหนึ่งรอบให้ดูก่อน มันเป็นอย่างนี้พอกดปั๊บมันจะเป็นแบบนี้อ๋อ
นะ เลขจะวิ่งมาเลย
ว้าวว้าว
เป็นสล็อตเลยนะฮะโป๊ะ
มา นี่นะครับห้าสามสี่ห้าอย่างนี้ก็ไปเทียบกับเลขห้าสามสี่ห้าเมื่อครู่นี้
อ่า ครับ
แล้วก็รับรางวัลไปเลย
อ่ะ
นี่เป็นลักษณะของการแจกของรางวัลในรอบนี้ของเรา
ใช่ครับ
แต่เราจะสุ่มรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดออกมาทั้งหมดสี่รายชื่อ
อืม
รายชื่อแรกคือคนที่ได้เลยคนแรกไปรับที่งาน
อืม ครับผม
สอง สาม สี่ คือตัวสำรอง
ตัวสำรอง
ในกรณีที่คนก่อนหน้าคุณไม่สามารถมารับได้
ครับผม
ติดต่อไม่ได้สละสิทธิ์หรือใดๆก็ตามเนี่ย
อ่า ครับ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไป
สิทธิ์การรับโน้ตบุ๊กจะเป็นของคุณอ่าเพราะว่าของรางวัลมูลค่าถึง
ใช่ครับ
สามหมื่นกว่าบาทนี่เราก็ต้องการ
ใช่
ที่จะกองให้ละเอียดนิดนึงนะครับแล้วขอบคุณทาง
อืม
เอฟ เอส ไอ ด้วย
ครับผม
มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวเลขกันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันใหม่ก่อนนะฮะ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ผู้ที่โชคดี
หมายเลขที่จะได้รับ
นะฮะ อ่า
Notebook GE หกศูนย์ สอง คิว อี หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ตัวนี้ไปนะครับมาดูเลขกันเลย
ครับผม ทำทำทำท
จัดไป
ำปึ๊บ
เจ็ดสามแปดหก
ว้าว
หมายเลขเจ็ดสามแปดหกจดไปแล้วใช่ไหมครับจดแล้วแต่ยังไม่ดูว่าใครนะขอดูเบอร์สำรองกันก่อน
จบแล้วครับ อืม มาดูฮะ
สำรองอีกสามหมายเลขคือใครบ้าง
ตัวสำรองอันดับหนึ่งนะครับ
ตัวสำรองครับ
ทำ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 เอาแล้วครับ
ห้าหกสี่ครับ
ห้าหกหกสี่ครับผม
ถ้าหมายเลขแรกสละสิทธิ์คุณคือหมายเลขที่จะได้
อืม
และคนต่อไปครับสำรองหมายเลขสามครับ
ทำทำทำ
อ๋อมีคุณทำมาเองเลยใช่ไหม
เล่นซาวเอง
สองหนึ่งศูนย์สี่
สองหนึ่งศูนย์สี่
อ่ะ
และตัวสำรองอันดับที่สาม
สุดท้าย
ครับ สุดท้ายฮะ
ครับ คนนี้ครับ
ซับให้
มา
ฮึบ
สองสองหกห้าครับ
โอ้โหสองสองหกห้า
เราได้แล้วสี่หมายเลขทีนี้เรามาดูกันว่าใครคือหมายเลขเจ็ดสามแปดหก
ครับผม อ่า
คือคนแรกที่ได้รับของเป็นโน้ตบุ๊กไป
อ่า ขออนุญาตหยิบกล้องมาเลย
นะครับ เดี๋ยวเราจะมา
ลำดับที่เจ็ดพันสามร้อย
เราจะใช้โน้ตบุ๊กคุณสกีในการหานะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปิด อ่า ตัวโน้ต อ่านี่หน่อยฮะ
ปิดนี่หน่อยปิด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 หน่อยแหมน้องๆทักเข้ามานะครับเป็นไอดอลโด่งดังเหลือเกิน
เอ อ นะครับผม ครับ เออ นะครับ อ่าพร้อมยัง
อ่าอ่าพร้อมอ่ะ
อ่า นี่ฮะ
มัน
ดูที่กล้องจอเล็กนะครับ
ต้องจอเล็กใช่ไหมครับเดี๋ยวผมปิดเดี๋ยวผมปิดภาพนี้ลงให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าครับ อ่า ถูกต้องนะฮะ จะได้ไม่เป็นจุดสนใจ
อ่า อ่า เจ็ดสาม
อันดับที่เจ็ดสามแปดหกนะครับ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบหก เจ็ดพันสี่ร้อยแล้วครับ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบหกนี
เจ็ดพันสามร้อยแปด สิบหกคือคนนี้
่ อ่าคนนี้ครับ ส่องมาใกล้ๆเลย
ชื่อ ไอ ดี คือดา ดากอนเนปป่ะ
อะไรเนี่ย
ดากอนเนปเก้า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 นะครับ
ครับผม นี่คือไอดีกาลีน่าใช่ไหมฮะ
ส่วน ใช่ครับส่วนชื่อตัวละครชื่อ
อ่า
แอล เอส เอฟ เนี่ยใช่ไหมหรือชื่ออ๋อชื่อชื่อ
ครับผมแอลเอสเอฟ
ไอ ดี กาลีน่าเขาชื่อ ไอ ดี กาลีน่าแล้วก็
อ่า
Facebook ชื่อ Freedom Wing
Freedom Wing เราจะไป search Facebook เขากันครับ
ว่าเขา ใช่ตัว ตน
มีตัวตนหรือเปล่าอ่า
หรือเปล่าอ่า search เลยแล้วกัน
Freedom Wing ครับ
มีครับมีสองคน
ไหน เดี๋ยวดูก่อน
มีคนที่ชื่อเหมือนกันสองคน Freedom Wing นะครับ
เอาแล้ว อย่างนี้ยังไงดีฮะ
นี่คือคนแรกครับ
อ่า
เช็คง่ายๆถ้าเขามี เอ็ม เอส ไอ ขึ้นก็คนนั้นแหละครับ
ครับนี่ไงมาแล้วฮะ
นี่ไง นี่ไง
นี่คือผู้โชคดีครับ
คนนี้ครับ คนนี้คือได้รับของรางวัลเป็นโน้ตบุ๊กคุณคือผู้โชคดีครับคุณ
อ่ะ
Freedom Wing
อ่า
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนน่าจะเป็นคนนี้
นี่เดี๋ยวดูหน้าตาฮะ เอาไม่เห็นอีกครับ
โอเค
อ่ะ
ถ้าใช่หรือไม่ใช่ยังไงเราติดต่อคุณไปทั้งสองช่องทางถ้าทาง Facebook นะครับจริงๆเราจะมีลิงก์อยู่แต่โอเคเมื่อกี้แฟนเกมไม่มีลิงก์เดี๋ยวมีเก็บลิงก์ไว้อยู่แล้วว่า
ครับผม ครับ ครับผม
ว่าเป็น ไอ ดี user นี้นะครับถ้าใช่เนี่ยเดี๋ยวคุณมารับได้เลยนะครับแล้วก็รอตอบทาง
อืม อืม
Garena Plus ด้วยนี่คุณ Freedom Wing นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะแล้วคนต่อไป
อ่ะ อันดับที่หนึ่งสำหรับตัวสำรองนะครับผม ห้าหกหกสี่ ต้อง ต้องยกให้ดูก่อน
เอาไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้อันนี้นี่ดูภาพเอานะครับ
ไม่ต้องก็ได้นะฮะโอเคครับ อันนี้คือสำรองอันดับที่
ห้าหกหกสี่
หนึ่งนะครับผม
ห้าหกสี่คือ
คือ เอาดูที่
คือ
Facebook เลยครับ
โอ้มีชื่อจริงเลยครับ
สรวิทย์เวียงคำ
สรวิทย์เวียงคำอุ้ย
แบ็กก่อนนะฮะ เออ สรวิทย์เวียงคำ
คุณสรวิทย์เวียงคำนะครับเป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งของเรานี่เอาเป็นน้องเป็นน้องรุ่นเล็กเลย
อ่า มีชื่อซ้ำไหม
นี่ไง
อ่า มานี่พอดีเลยฮะดูไว้เลยนะฮะนี่
เห็นไหม เขาแชร์ครับเขาแชร์แล้วเขาได้ครับนี่เรามีการกองเรามีการกองนะครับเห็นไหมฮะสรวิทย์เวียงคำ
แชร์ต้องโอเพนนะฮะ เออ แชร์ต้องเป็นแบบสาธารณะด้วย
เนี่ยครับคือคือคุณคือตัวสำรองหมายเลขหนึ่งถ้าคนแรกเราติดต่อไปแล้ว
ถูกต้อง ไม่สามารถมารับได้
ใช่คือคุณคือคนที่ได้รับไป
น้องคือคนต่อไปนะครับผม
ใช่แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมพูดให้
สรวิทย์เวียงคำ
ต่อไปครับ
ครับผม
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข สองหนึ่งศูนย์สี่ครับ
สองหนึ่ง
ขึ้นไปเลยฮะสองหนึ่ง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อยู่ตรงนี้ครับ
นี่
เดี๋ยวว่า
ลงมาฮะ เอาตาลาย
หาไม่เจออ่ะนี่
นี่ครับ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
อ่านไม่ออก เขาเขียนกลับทางกัน
อ๋อ เหรอ
ใช่โซโปโมเนี่ย
อะไรอะโม
เขาน่าจะเขียนกลับทางกันเขาน่าจะเขียนกลับทางกัน
อ้าวโห เข้าใจเล่นคำ
มีตัวตนอยู่สองคน
ไม่ใช่ดิ ต้องคนข้าง คนข้างล่าง
เขาตอนนั้นจะน่าจะเป็นคนล่างมีคนนี้ด้วย
ใช่ต้องเป็นคนข้างล่าง
อ่าเรามาดูกัน
ลองดูกันนะครับผมว่ามี เอ็ม เอส ไอ หรือเปล่า
ชูนิ้วกลางมาเลยนะฮะ
โผล่มาถึงนี่ชูนิ้วกลางรอเลยนะ ดูแล้วไม่น่าจะใช่
แต่เขาเล่น Point Blank นะครับ เพราะว่าเขามีการกดไลค์เพจ Point Blank อยู่นะฮะไม่เจอ
อ่า
โอเคเขาอาจจะไม่ได้เปิดไว้หรือไงโอเค คุณเป็นตัวสำรองหมายเลขสาม
ใช่หรือเปล่า
นะครับ
เดี๋ยวลองไปดูคน
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเช็คหลังบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ
ลองไปดูอีกคนนึงไม่ใช่ ลองไปดูอีกคนนึง เพราะว่ามันมี Facebook ชื่อเหมือนกัน
คนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ข้างล่างอีกที
คนนั้นไม่ใช่คนไทยนะผมว่า
เหรอครับ
ใช่ครับ น่าจะไม่ใช่คนไทยครับ เนี่ยไม่ใช่คนไทยจริงๆด้วยครับ
อ๋อ
แสดงคนนี้ไม่ใช่แล้วโอเค
ไม่ใช่ละ ครับผม
ไม่เป็นไร ถ้าใช่เดี๋ยวติดต่อไปนะครับรอชมทางด้าน
อ่าเดี๋ยวเราจะติดต่อทาง G พัทด้วย
ทางจีพัทด้วย Facebook ด้วยนะครับทั้งสองที่พร้อมกันอันต่อไปครับ
นะครับผม ครับผม ต่อไปสองสอง
หกห้าของเราหกห้าเป็นคนสุดท้ายแล้วตัวสำรองคนสุดท้ายของเรา
หกห้า ครับผม สองสองหกห้า หกห้าครับ เออ
โอ้ห้าอยู่ไหนนี่ไง
นี่
ของสองห้าครับ ชื่อผู้บ่าวฮักจริง
โอ้ยคนไทยแน่นอน
แน่น
อีสานด้วย <laughs> บ้านเดียวกัน
บ้านบ้านเดียวกันนั่นนี่ บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันนะฮะ
เอาโปรไฟล์หน้าใครมาใช้เอ่ย
โอ้โห ยังรออ่ะ เพิ่งเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้วยนะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย แปลว่าไม่แชร์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแชร์หรือเปล่าแต่เราไม่เห็นอ่าโอเคเอาเป็นว่ามีไม่มีไม่รู้
อ่า คือถ้าแชร์เนี่ย ถ้าแชร์สาธารณะเราต้องเห็น
ครับผม
นะครับผมก็เป็นตัวสำรองอันดับที่สาม
อ่ะโอเค ไม่เป็นไร แต่ที่แน่ๆคนที่หนึ่งเราค่อนข้างเคลียร์แล้วชัดมาก ดังนั้นต่อไปที่คนที่หนึ่งก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะติดต่อไป
คนที่สองค่อนข้างชัดเหมือนกัน
ครับผม
ครับ ผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า อ่า ทั้งสองท่านจะตอบรับเราแล้วมารับของรางวัลที่งานได้หรือไม่
อืม
แล้วเดี๋ยวไปรอพบตัวจริงเขาได้ที่งานเลยทีเดียว
อืม
ขอฝากอีกนิดนึงสำหรับโปรโมชั่นภายในงานครับผมก็จะมีทั้งโปรโมชั่นเกี่ยวกับการซื้อไอเทมนะครับ
ครับผม อ่า
เดี๋ยวผมจะยกให้ดูชัดๆขยับอ๋อขยับไม่ได้ใช่ไหม
ยกไม่ได้ครับต้องเปิดจอเต็มมาถูกแล้วครับ อ่า เราแคปมาเมื่อกี้จอเต็มเห็นชัดครับ
อ่าโอเค อันนี้เป็นกิจกรรมยกตัวอย่างเช่น
นี่ครับ
กิจกรรมเข้าไปในงานจะมีการระบบ pre-order นะครับสั่งซื้อ item code ในงาน
ครับผม
อันนี้หลายคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ
อ่า เพียงแค่น้องๆเข้าล็อกอินหน้า Facebook เอ้ยหน้า
ครับ
หน้าเว็บ
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่างๆ
อ่า
มากมายให้น้องๆเข้าไปดูกัน
ครับผม
นะครับผม
ต่อมาก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการนำใบเสร็จนะครับ ในการซื้อสินค้าในงานเนี่ย
อืม
item code เนี่ยมาแลกของรางวัลเป็นเสื้อเป็นหมวกนะครับนี่หมวกที่ใส่อยู่นี่นี่
ครับผม อ่า ใช่นี่ฮะ สามพัน บาทรับไปเลยครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อันนี้กระเป๋า
นะครับกระเป๋า
นี่กระเป๋า
อ่า ส่วนนี้ฮะ
อ่า
แผ่นรองเมาส์ครับ โอ้โห เบลเลอร์เทอร์เลยฮะ
นะครับ ก็ของตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทางทีมงานของเราครบหมดแล้ว
ถูกต้องครับ เราได้ test ศักยภาพของของพรีเมียมเราแล้วด้วย
ครับ สุดท้ายตรงนี้ครับ ตรงนี้มีการเปลี่ยนแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นสิทธิ์เป็นห้าร้อยบาทครับ แต่ว่าตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่
อ่า เปลี่ยน
สิทธิ์เหลือ
เป็น
สามร้อยแต่ว่าอ้าวมันยังไม่ขึ้น
สามร้อยบาทเท่านั้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง โอเคไม่เป็นไร เป็นสามร้อยบาทนะครับสำหรับตรงนี้คืออันนี้นี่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 
ใช่ มาแล้วครับ แบนเนอร์ใหม่ขึ้นมา
นี่ครับ คือสิทธิ์เหลือสามร้อยบาท
นี่
ก็สามารถมาจับได้เลย
น้องๆซื้อ gaming gear กับบูธ partner
ทุกๆสามร้อยบาทมาจับได้
บูธผู้สนับสนุนทุกๆสามร้อยบาทนะครับ
หนึ่งสิทธิ์นะครับ แล้วก็ fix ที่คนละสิบครั้งต่อต่อหนึ่งรอบนะครับ
อ่าเราจะจำกัด อ่าสิบสิทธิ์ต่อหนึ่งรอบนะครับผม
อ่า และนอกจากนี้นะครับ คุณจะได้เป็นเจ้าของเนี่ยพีเรื่องนี้เรื่องนี้พิเศษมาก เพราะว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของไอเทม
ครับผม
PBTC สองพันสิบห้าเลยทีเดียวคือชุดนี้ครับ
อืม ครับ
นี่
โอ้ย ผมสนใจอยากใส่ตัว
นี่นี่นี่
Half Mark มากเลย
นี่ นี่ตัวนี้ใช่ไหมอันนี้ใหม่เลยหน้ากากนะครับ
ครับผม
นี่ S S B U
ใช่ครับ โอ้
นี่ลูกซอง
ย
อันนี้คิส้
โอ ย
เชเทคครับ อันนี้อาร์คครับผม
โอ้โห
ชุดนี้ยังไงไปติดตามชมกันในงานจำหน่ายครั้งแรกในงาน
ครับผม ใช่ครับ
ราคาพิเศษด้วยครับ อ่ะ เอาละครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง MSI มากนะครับ ที่ให้ของรางวัลเรามาสนับสนุนนั่นก็คือ Notebook MSI ซึ่ง ผู้โชคดีเมื่อครู่นี้ก็เดี๋ยวเราไปรอรับกันในงานได้เลยครับ
โอ้ยฉาอยากได้
และ ถ้าอยากได้เดี๋ยวคุณต้องไปที่งาน
ทำยังไงครับถึงจะได้ครับ
เพราะเขามีแจกอีกตัวหนึ่งในงาน
มีอีกหนึ่งตัวด้วย
มีอีกหนึ่งตัวในงานครับ
โอ้
เป็นรุ่นคล้ายๆกัน และราคาก็พอๆกันด้วย
ครับ
ครับผมเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์แปดหก นะครับ จะแจกในงาน
อ๋อ
คนที่ไปร่วมงานจะมีโอกาสได้รับโน้ตบุ๊กตัวที่สองไปจาก
ครับผม
เอ็ม เอสไอ
อ่าแต่มีเงื่อนไข
คือให้ไปรอทายผลในคู่ทีมแชมป์
คู่ชิงชนะเลิศ
ครับที่จะเลิศ
คุณทายผลใครว่าใครจะได้แชมป์ในหน้าเวที
ใช่
เอ้ยตรงหน้าเวทีเลย
เดี๋ยวหน้าเวทีจะมีคุณจะรับบัตรลงทะเบียนฉีกทั้งบัตรลงทะเบียนแบ่งเป็นส่วนๆ
อืม ถูกต้อง ครับ ครับ
ไปหยอดลงในกล่องที่คุณคิดว่าทีมที่จะเป็นชนะ
อ่า
แล้วเราจะจับรางวัลถ้าจับถูกคุณได้รับโน้ตบุ๊กไปเลย
อ่า
เอ็ม เอส ไอ
โห
นะครับ
ดังนั้นถ้าใครที่มาร่วมงานวันที่หนึ่งนี้
อ่า
อย่าลืมไปลงทะเบียนเพื่อรับบัตรทายผลด้วย
แม่นแล้ว
นะครับผม
นะครับโอเคเป็นว่าตัวนี้เนี่ยมีเจ้าของไปแล้วเดี๋ยวไปเจอเขาที่งานส่วนตัวที่สองใครอยากเป็นเจ้าของก็ไปที่งานเหมือนกัน
อืม พิเศษเลยต้องมาที่งาน
ไปรอลุ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่แน่ว่างานนี้คุณอาจจะได้โน้ตบุ๊กกลับไปก็ได้แล้วนอกจากนี้ในงานเนี่ยมีแจกเยอะเลย
โอ้อย่างนี้นี่ ครับผมอย่างนี้นี่ถ้าเกิดมาร่วมงานนี่หมวกก็มีแผ่นรองเมาส์ก็มากระเป๋าก็มี
กระเป๋าก็มี เสื้อก็มี
โอ้เสื้ออีก
โอ้แล้วมี item code อีกมีบอลลงบอลเลตมีในงานงานนี้ครบ
โอ้โห ครบ แจกเพียบแจกหนักจัดเต็ม
งานนี้ครบโอเค เอาละครับก็ตอนนี้เราก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันมานะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆในการเปลี่ยนแปลงได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรา
นะฮะ ครับผม
แล้ววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันที่งาน PBTC สองพันสิบห้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ถูกต้อง สวัสดีครับ